สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันอีกแล้วกับฟาร่ารักกิดีจักกะสวยกันอย่างคนสร้างกะหลายพี่น้อง พบพ่อกันตอนบ่ายสองนางกำลังจะไปหาอมรากากีจ้า ไปโดยที่ไม่ได้บอกนางก่อนนะจ้านางสิหลักไปแล้วก็ไปจอบตรงว่านางสิเห็ดหยังอยู่พี่น้อง ลอยไปเลยจ้า ไปปะกันเลยจ้าพี่น้องไปโดยที่บ่บอกบอกกล่าวจะหลักไปจ้า หัวสิพ่อหรือบ่เนาะพี่น้อง พี่น้อง มาถึงบ้านอมรากากีแล้วจ้า เบิ่งรับกันว่านางเฮ็ดหยังอยู่จ้า เมื่อมาฮอดบ้านนางคือบรรยากาศดีคือฝนสิตกเธอพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มา คือจะว่าแม่แรงมาอยู่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือมาเหรอ จะว่าแม่แรงมาอยู่คือครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้องไปเบิ่ง นางเฮ็ดจะอยู่อยู่เฮือนบ่บุ ผีกะสิพ่อผีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแตกตื่นแต่แท้ บ้านก็สวยสวยพี่น้องเอ้ยบ้าน คฤหาสน์แห่งบ้านทรายทองคฤหาสน์อันหรูหราหมาเห่าจ้าก็มารู้หาหมาเห่าแต่เฮ้อ สวยงามตามท้องเรื่อง เอ้าเสียงอีหยัง เสียงผู้ใดเหรอพี่น้อง เสียงผู้ใด หรือว่าผีสิมีเส้นหูว่าผีมาคือจะบ่ได้โทรบอกแล้วว่าสิมา บ้านคืองามแท้น้อ
อิวนั้น แม่นใส่ เดนอ เออ หน้าติ๋วเออ
หมดลูกกะล้นบัดนี้ เฮ็ดหยังร้องเพลงหาอีติ๋วติ
หล่อนมาได้ไงคะ
คือจะบักคือมีความสุขแท้อยู่บ้านคฤหาสน์คือจะว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องกำลังสอบบทอยู่จ้า
คือมาเสียบหูฟัง อ้าว บทอีหยัง อ่ะลองให้ฟังอยู่
กำลังสอบอีติ๋วอยู่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะโอ้ยมากับใครเธอ
เอาจะกมาคนเดียวแต่จะไม่ได้มีลูกมีผัว
ไม่ได้ให้ซุ้มไม่เสียงเลยพี่น้องจู่โจมนางมา
เอามาหลักเบิ่งหลักไปหลักมากก็เห็นมดลูกย่อนอยู่เมื่อกี้นี่ มดลูกกับเก็บมดลูกย่อน
ฮอนฮอน
เอาเฮ้ยพัดลมออโต้ที่มันคือปาผัดเอง
อ้าวมันก็เปิดเถอะ
มาเปิดมันคือผัดข่อยที่ซะ
มันลม
<laughs>
จู่โจมมาได้อะไรมาบ้างเจ้าค่ะ
ไม่มีของฝากเพราะว่าแห้งแล้งมากเลย ฝนกระบตก
เนาะพ้นก็มาตกพี่น้อง
ของก็ลงบ่ได้มีแต่แนวหาบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาแต่ตัวเปล่ามีแต่ตัวและหัวใจจ้าผู้ชายกับผู้มีมาฝากดอกจ้าผู้ชายบ้านสันหายากขยันกระเทย
แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะเพื่อนผุงมาหาแต่ว่านางก็ไปยากยากพี่น้อง ทางนี้คือว่าเขาเศร้าล็อกดาวน์แล้วทางนี้เขายังยังเปิดยัง
หลอกกันหลอกเขตบ้านมึงนี่แล้ว
ยังล็อกอยู่ <laughs> ล็อกอ้อมบ้านนะอยู่พี่น้อง
เออ
แม่น
เขาป้องกันผี
โซสายนี่เขาเขาเขาเศร้าแล้ว
เออพอคือมาหลอกอยู่นี่จ้ะ
สายบ้านนางสีมานี่เศร้าแล้วพี่น้องแต่ว่าสายน้ำมงมันนี่เขายังล็อกอยู่
เออนี่แหละหลอกซองหมู่บ้านนี่ใด
เออ
เขาย่านคนมาหามึงบ่ เขาไปอำมาลาบ่เคยอยู่เฮือนอย่าไปหามันเด้อเขาสิว่าซะ
สงสัยเนาะ คิดถึงพอดีเลยเจ้าค่ะ ต้องถามนางก่อนว่านางจะมากี่วันเจ้าค่ะ
โอ้ยมาคืนเดียวก็พอแล้วมันเปลือง เสื้อเสื้อผ้าก็หอบกลับเบิดแล้วจะเอาที่ใส่ใส่
ดีเลยมันนี่เฮาจู่โจม เท่าจี เพิ่น
ใครแหละมันจะให้จู่โจมนะ
มิตรมันสิจู่โจมเฮา
เออ ใครแหละ สุดแต่มีแต่คนเสียให้เป็นคู่จิ้นกันอยู่
แม่นฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยผ้าเอ้ยผ้า ทวงบ่ทวงก็สร้างแม่มัน
<laughs> เศร้าแล้วบ่ผัวทั้งเอ้ยเปลี่ยนเป็นอีติ๋วแล้วบ่
สิเปลี่ยนไปอีก
บ่แม่นเขาจดลิขสิทธิ์แล้วบ่ดังก็ได้ใน TikTok นะเลื่อนนะเลื่อนไปใส่เฮ็ดแต่สาวติ๋ว
เนาะ แม่นผู้ใดก็ จู่โจมสาวติ๋วเด้อเห็นเด็กไอดอลหลายคนกับไปถ่ายสาวติ๋วติ๋วกันนะคะ
เฮ้ย แม่นสาวติ๋วบ่จากได้การลองล้ำคือแล้วเอาท่าเต้นดูบัดนี้ท่าเต้นสาวติ๋วได้ไหมเอาให้คือได้เฮ้ย <laughs> ยังบ่คือมาได้ <laughs> ท่าเยอะบ่คือ กระใจคือต้องไปใส่ผ้าถุงมาแล้วกับปะโตพร้อม
เนาะ เนาะ
ปะกระโตพร้อมไหน
โอ้ย
<laughs>
สร้างว่าพี่น้อง
แล้วก็เอาผ้าพันปกไว้หั่นนะ
พวกพวกแม่งมาตก
<laughs>
พายขอดทั้งห้างเนาะ
เออ
เล่นสาวติ๋วบอก
เออ
โหลดลิขสิทธิ์เขา
เออถ่ายลงเพจเจ้าก็ดีบ่จักสาวติ๋ว
เล่นลิขสิทธิ์เขา
มาบอกเขาจดลิขสิทธิ์ผัวนางเอ้ยยังจดลิขสิทธิ์อยู่นะ โอ่งก็โอ่งสีน้ำเงินพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เฮือนก็เฮือนหรูหราอยู่ผู้เดียว เฮ้ยได้มีมีผู้บ่าวมาเจิมแล้วเฮ้ย บ่ ขึ้นเฮือนมาเป็นเดือนมีผู้บ่าวมาเจิมแล้วบ่
ย่างย่างย่างบ่มีบ่มี
อ้าว คือบ่หามาเจิมเปิดหน้าต่างแหน่
ทักไปหาไผก็มานอนนำเนี่ยแถมเงินก็บ่มี
จะให้ก็เรื่องกับบ้าบอกเขาญาติผี
เอ อ แต่ถึงว่าฉันก็นอนคนเดียวฉันแต่ละมื้อนะ
ป้า
ลูกหลานเขาก็บ่มา
สามห้องนอนกว้างออกกว้างนอนผู้เดียว
กลางวันเขาก็ยังบอกเขามาเธอมันฮ้อน ที่ฮ้อนนะพี่น้องฉันมาฉันทาสีนะเขาบอกสีภายในสีภายนอก สีภายนอกฉันก็มาทาภายในเขาบอกมันสีฮ้อนก็ฮ้อนได้
แม่มันบ่ระบาย
สีภายนอกมันก็ทาภายนอกไม่ใช่ไปทาภายใน
พอมันกันแดดกันร้อนแต่ว่าสีมาถ้าภายในอ่ะมันมันบ่ระบายอากาศเด้
เออ ซื้อมาใหม่เลยจ้า สเปรย์ฉีดผมฉีดผมนะเขาไม่ใช้กันแล้วค่ะ
<laughs> พี่ดอกมามือนั่นนั่นเฮ้ยประตูมายืนฟังนี่โตขึ้นหนางามแท้
แม่นบอก
มามือนั่นน่ะฟ้าวแห้งน่ะไปซื้อสเปรย์สีดผมน่ะมาเสร็จกระจก ปัดมือนี่น่ะของใหม่ละจ้า
ซื้อมาถ้าได้ฉีดเลยนี่
ใส่เอยังเสร็จจ้ามีกระดาษเอหนังสือพิมพ์บ่จ้า
นี่ไง
อ๋อ ว่าพี่น้องคนมีเฮือนใหม่เฮือนงามกสิรักษาเนี่ยแหละเนาะช่วงแรกๆบัดต่อไปก็ทิมอัญญะคือเก่าแหละ
โอ้ยอย่าเฝ้าแต่เห็ดไม้กับท่านได้เช็ดจะเทื่อดอกกระจกกระได
เอาบ่
<laughs>
พอสีเงาๆลายๆอยู่
เคยสีดอยู่เคยเป็นแม่บ้านอยู่
เอาบ่
สีใส่ปาก
อ่าวิธีวิธีการเช็ดกระจก ซิมมึงด้วยเฮ้ยมันแม่นน้ำยาเช็ดกระจกอยู่ <laughs>
ทำความสะอาดมงสะอาดมาก
โอ้ยกระสมก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่เนาะ เอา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 
เด้มองฉันสีสเปรย์นี่มันพืชพืช
มันยังเหนียวอยู่ พี่น้องไอ้กระจกนางน่ะคะแนนจากข้างในเข้าไปละสีมืดได้ แต่ว่าคะแนนจากข้างนอก โอ้สกเว้าผิด <laughs>
ก็ของแม่เนาะ
แนบข้างในเข้าไปมาสั่นปฏิแนบข้างในเข้าข้างในได้จังไหนบ่เฮ้ยสักกะเว้าผิดแนบจากข้างนอกเข้าไปนั่น มันสิมืดบ่เห็นพี่น้องแต่ว่าคะแนนจากข้างนอก
เธออ่านบนไม่จะ
ออกมานั่น
สีกระจกสีทองล่างของน้ำอันนี้นะ
เห็นคนใส่แปะ เอา อย่าว่าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะ เอา
มันของเวียดฉันอ่านบอก
เสร็จพอดีบ่
<laughs> เฮ้ยน่ะมันก็บอกออกคือเก่านะเธอน่ะ
ใส่ลาย ใส่ลายจ้า
โอ้ยจับสาดหรือบ่
อ่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนพี่น้องเอ้ยภรรยาเอาเห็ดเมียก็มาเอาเด้อเฮือนก็มีหลังบักง่ายให้หน้าก็บ่อึด มาโลดขอแค่ดูเห็ดไร่เห็ดนาก็พอ
เฮ้ยหลังใหญ่ไปยังเห็ดนะ
เงินก็บ่ต้องหาแต่อย่าลืมว่าเน้นคำว่าดุเห็ดไร่เห็ดนาเด้อจ้าว่าหน้านางหลายแห้งได้ข้าวปีละ สองสามร้อย กระสอบพิดเอาน่ะ หลายส่ำใด เฮือนกระรังบักง่ายให้นาก็กว้างขวางเด้อผู้ชายก็ได้สิมาเอาก็คิดดีๆบ่
จ้า โปรโมทไปโลด
อ่าแต่เขาก็บ่เอาคือเก่าแล้วเขาย่านผี
เนาะ
พี่น้องคันย่านนะบ่ได้คิดยากพี่น้องเอ้ยปัญญามานั่นก็เอาปิดกวมไว้ก็ได้
<laughs>
คันว่าอยากได้เมียงามก็ได้ คันบ่เอาปิ๊บกวมไว้ก็เอาหน้ากากพอได้ก็ได้หน้ากาก พอได้ก็ได้หน้ากากคนงามนี่จินตนาการดาหลอกดารามากวมหน้ามันไว้
มากวนนั่งนานเลย เอาปีนมางุมหัวแล้ว
<laughs> เออ บัดแล้วล่ะก็หันหลังใส่ตื่นมาก็อย่าฟ้าวหันได้ล่ะตื่นมาก็ออกมาตะเฮือนก่อนขยันตกใจก็ได้
เฮ้ยเอาอันนี้ใส่นะมันมัน
จะว่าได้แห่งมัวกว่าเก่าด้วยกระดาษเธอบทเทิงใส่มาเป็นแม่บ้านมาก่อนเช็ดกระจกกระบอกเกี้ยง
เนาะ
เฉพาะผัวไอ้ก่อสร้างจึงเตะถิ่ม
พี่น้องเขาหนังสือพิมพ์กัน ร้านเขาก็บริขายส่งหนังสือพิมพ์เลยเนาะ
ขายได้แต่ซอกซื้อ ไทยเขาบัดส่งตลอดบ้านเขาบัดมีหน่อยแต่ต้องซื้อแต่ก็มีหน่อย ซื้อ
นี่แหละจ้าก็อยู่คนเดียว
เพื่อนหลังบักไงอยู่คนเดียวรับสมัครคนมาอยู่น้ำจับผู้บ่าว
เอาผามันฉันไปถิ่มใส่
จักแล้วเออเฮ้ยฉันสิถามเธอ มีผู้ชายคนหนึ่งน่ะมักทักมาหาฉัน
ว่า
บ่ได้ไปหาเมียข่อยบ่ ทักมาถามตลอดบ่ได้สิไปหาเมียข่อย เลยถามว่าผู้ใดเมียเจ้านะอำมาลา แล้วก็มาสอบถามฉันว่าอำมาลาน่ะมีผู้บ่าวมีหยังบ่บ่มีฉันว่าฉันไปอยู่แล้วมันเป็นเดือนปีก็บ่เห็นผู้ใดไปคุยกับมันผู้ใดสิมาคุยกับมันเขาย้านมันเลยว่าจังซี่
เออ
จักไผทางใด หึ ทักมาถามตลอดบ่ได้สิไปหาเมียข่อย
ก็เล่นเป็นบ่นี้
มึงไปให้มีผัวเถิงปะใด
จักมันก็หลายผัวไอ้เนาะ
อ้าวอีนี่ กูอยู่ในมักโดนคือบ่ฮู้ว่ามีผัว
ผั วนางเออเออ
อ๋อที่หลายผัวได้เอิ้นหานี่
คิดใส่ใจต่อเตียงทางอายนั่นบ่แล้ว
พี่น้องฟังจนจบเลยบัดนี้
ชาตินี้เนาะความหักแท้
เอาหมู่มาหาพระสิโศกสิเสา
สั่งมาเปลี่ยนแปรไปโอ้กูเอ้
ที่ประโส
ย
โอ้ยลูกคอเก้าจัดเอา
ภาษายังเอียมาลา
<laughs> คือว่าอ่าสวัสดีบ่าวมีจ้า
เอ อ บ่ สบายดีพี่น้อง
เจอหมู่แล้วก็โศกเศร้า
พี่น้องมึงแน่ไก่นางน่ะสลาดสลา
<laughs> เออไก่เรียกเป็ด
เลี้ยงแทนเป็ด
ขนาดเป็ดนะยังพิษเพศ
<laughs> พี่น้อง เออมันคือว่าตามเจ้าของแต่บอก เอาเฮ้ยมันเลี้ยงอีดีป่ะเฮ้ย
บ่ฮู้ฮอดแม่เจ้าของ
ไก่เลี้ยงเป็ดเออ
เอาไก่เรียกเป็ด
ไก่เลี้ยงลูกเป็ด
มันผักบ่
เออ
สองแม่นั่นนี่ก็มันเน่นั่นก็เลี้ยง
เอามันผักน้ำกันแล้วมันก็เรียกน้ำกันเด้อ
มันเลี้ยงมันเลี้ยงซอยกันสองแม่
แม่มันถิ่มมือเศร้านี่
เออ
แม่เป็ดนะมันถิ่ม
มันเลยมาตามกลไก
แม่มันก็มาตามตัวนี้น้ำอีก
พอมันเห็ดหมูมันเลยมาตามเป็ดอะเป็ดสองแม่
ทั้งเบิร์นเกือบสี่สิบโตคุณลูกมัน
อ๋อ
เจ้าภาคบ่เบิดเน่าเบิดเน่าละ
เดี๋ยวให้มันพรวิทย์ผลแล้วเธอฉันใส่เธอมือเลี้ยงพ่อ
อ้าวฉันไม่ได้มีคอกเป็ดจะได้เธอ
อ้าว สิว่าได้เฮ็ดคอกเป็ดเพิ่มอีกดิ
อาจจะได้เห็ดคอกก่อน
เธอต้องหาอาชีพเพราะอย่างนะพี่น้องเนาะเป็นโอกาสดีเด้เพราะว่าปีใหม่สงกรานต์เป็ดก็เป็นราคานะคะ
แม่ น้องชายฉันจะเลี้ยงอยู่แต่ฉันมี
แมน
แม่นอยู่บ่อามาลาบ่แม่นอันอยากให้เจ้พอลล่าเลี้ยงแล้วเวลา
คอกเป็ดก่อนนะ เรียกไว้ยับไปหาบ่
เออเวลาเจ้าของไปหาแล้วจะได้ขาสู้กิน
กินตบเป็ดมาสั่น
แมน
เอา
แมนแม่นางก็เป้าหมายนางเนาะ
บ่
เออนางก็สิ
อย่าเถาะให้มันฉันก็หลายแล้ว
ตอนนี้มันฮักอายะฮักออกจากห้างนะเอาไปมันก็สิบรอด
แม่นให้มันใหญ่ก่อนจักหน่อย
ให้มันวิดผลก่อน
แม่น
พอมาถามมันแข่งผลก็สิบได้มันสิตายไว
น้องซ้ายน้องสะพ้ายจะอยากได้อยู่เดี๋ยวฉันจะถามเขาจะเขาจะเอาอยู่บ่ แต่มันมีคอกเป็ดแต่เลี้ยงในบ้านมันก็นี่บ้านฉันเขาบ่ค่อยได้เลี้ยงสัตว์ในบ้าน
เห็ดคอกใส่กระซุ่มยังไว้ไปก่อนนะก็สิเป็นเนี่ย
เขาไปเลี้ยงอยู่ไร่อยู่นา
เออในเถียงนาเธอก็มีใหม่
บ้านสัตว์เขาบ่ค่อยให้เลี้ยงสัตว์ในบ้านใด
เออ
เลี้ยงอยู่ไร่อยู่นา
นะบ่ค่อยแม่นอยู่ไปนะไก่ไก่ยังก็บ่ค่อยเห็นเนาะไก่เป็ดบ่เห็นเลย
เขาบ่ค่อยให้เลี้ยงหมูมาเขาบ่ให้เลี้ยงในบ้าน
เขาเลี้ยงนอกบ้าน
หมูก็เลี้ยงข้างนอกเปิด
ดีแล้วเธอก็ไปปล่อยหน้าครั้งโอ๊ยทำมาไปให้โจรตัวน่ะ
<laughs> ก็ยังวายเห็ดตูบอยู่หน้าก่อน จะสิเลี้ยงเลี้ยงปูเลี้ยงปลานำตอนนี้ก็ปลูกมันไปก่อน
เอามาบริทันเจซีบอก
เมื่อก่อนเนี่ย
พวกนางจมหายมาเมื่อกี้ก็กินข้าวปุ้น
เพื่อนมาหาทั้งทีนางจะถวายอาหารทิพย์
อ่า
มาทั่วเอา มะม่วงกวนมะม่วงสุกอันนี้ยังอยู่เฮ้ยสับไปให้หลาน
มะม่วงมะม่วง แผ่นมะม่วงกวน
โอ้ยเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเอามะม่วงสุกเนาะ
หลานหมักกินกับข้าว
เอาเมื่อวานเช้าเจ๊ซองกะละมังใหญ่ๆนะ
แมน
มะม่วงใหญ่หันใด
อีแม่เราเฮ็ดเบิดละบ่
ยัง
เพราะว่าเอาไว้อยู่หันอยู่บ้าน
ไป
ม่วงเนี่ย
เมื่อวานนี่ไปเช้า
เขาขอไปเก็บมะม่วงเลย
เขาก็บ่ต้องเอาหมากสุกหลายเอาหมากกำลังดีไปไว้กินอยู่เฮือนนะ
เออเขาไว้หลายมื้อเนาะ
เออ
อันนี้ฉันก็สิแบ่งให้มวยพวกไปกินนะคะ
บ่ฮักก็ขึ้นเมื่อวาน มะม่วงอึกหล่องก็สุกหลาย
มะม่วงแผ่นตีนห้อยไก่กับห้อยหมา ฉันตากละมา
<laughs> ว่าบ่เป็นตาแซ่บติห่าดิ
อ่ะฉันเห็น
มึงตากก็ใส่มาจากสิขึ้นไปได้
นี่ไง
<laughs> ว่าเป็นตาบ่อยากกิน
ตื่นมาเห็นตีนห้อยหมากับตีนไก่
บ่ติดไก่แต่บ่แปลกมันบินใส่ แต่ว่าหมานี่แปลกไก่แฮง
เอาเจ็ดสีเพิ่นมาเพิ่นเออพอเห็นหอยไก่หอยหมาก็เลยบ่กล้ากินว่าซั่น
<laughs> แค่ฝุ่นปิวบ้ากับพ่อแห้งอะไรสิว่ามีหอยหมาหอยไก่อยู่
เอ้กินเองจะเป็นอย่าง
บ่
รังเกียจบงรังเกียจหมานะพี่หลังกินไปเลย
อ่ะเธอก็เคยกินไปเป็นติอบมันนะ
กินค่ะเมื่อก่อนกินนะคะตอนยังน้อย
ไปป้านคันหน้าบ่
ตอนยังน้อยนะกินพี่น้องหมาก็กินแมวก็กิน
โดยเฉพาะตีนจุ่มมันนางมักแหง
เอา <laughs>
กระเทยกินหมากระเทยกินแมวนะคะ
โอ
สมัย้ก่อนสมัยยังน้อยมันอึดในอยู่ในกินมันต้องกินนะ
ย
ผู้ใหญ่พากินก็กินเจ้
คะ
แม่นแต่เขาเจ้าก็มักกินให้จ้างป้านให้ป้านหน้าผู้ใด
แต่ซุมื้อนี้เขาก็บ่ค่อยบ่นิยมดอกมีแต่เวียด
เวียด
เวียดเอาไป
เจ้าก็ไปเฮ็ดหยังระเบียดมารับซื้อ แลกขุแลกกะตา
ไปเปิด ร้านอาหาร บ้านเขาเจ้ากินโดยอยู่แล้ว พวกนางหากระจมหาว่าเจพอลล่าก็เงียบหายไปเลยสั่นเฮิงไปสิมาว่าซั่น
เอา
เออว่าเห็นไปเบิ่ง
มันนี้พากันถ่ายคลิป
ใส่กระปุ้นน่ะเหลือให้กินอยู่บ่
มันนี้พากันถ่ายคลิปนะว่าถึงเธออย่าว่าอย่าว่า
เรือเรือ อ่ะ อันไปเบิ่งรถในคลิปในย้อนหลังเขาเขาว่าว่าโอ้ยเจพอลล่ากะอีหยังสารพัดเขาเว้าเนาะ
บ่เขากัดฉันบ่ฉันที่เข้าไปเบิกก่อนนะ
ตายยาก พออารมณ์คลิปแล้วทักกระโผล่มา
ฉันจะไปเบิกก่อนจะมากัดฉันสะพอ สะพอฉันลงคลิปฉันว่า คอมเมนต์นั่นรัวๆอยู่เขาว่าอันเขาจมหาอยู่เด้อเขาจมหาอยู่เด้อว่าซั่นจะเขาจมหาหรือเขาเอ้ว่าใส่ก็บ่รู้
มันนี้ก็เว่ากันชุบชิบชุบชิบโอ้ยอย่าเว่าอย่าเว่าอืมว่ะ จะเดี๋ยวจะไปจู่โจมตอนแรกเราว่าสิไปกันมืออื่นเธอพัดโผล่มามือนี้
สุดแต่
อืม
เรื่องของเรื่องนั่น
สุดไปเอ้
ตอนแรกก็ว่าจะไปกันตอนเที่ยงขั้นไปตอนเที่ยงยันชวนกันอยุสันมา
ขันไปก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศแน่สุก็ไปหากูแน่
ให้กูมาหาวะ
เออแต่แต่ฉันมาหาหลาย ไปเบิ่งในบ้านขอกบ้านคลองพระสิถีบลงน้ำคลองได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปนะ
เออไป
โอ้ยเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
ไปงมหอยบ่
มันไปนั่น
มือได้
มืออื่นบ่มือฮื้อ
อื่นก็ว่าสิเมื่อ
นั่นแหละก็ไปพร้อมกันเลยนะแม่
เออแล้วก็ไปเล่นอยู่พุ่น
เออ นะ นะพี่น้องอยากเห็นนางไปทั้งพุ่นบอกคะน้องไปหลายคนส่วนกันแล้วครับแก้วก็สิไป
เอฟซีนางกะหลาย นะ
อืม
ไปหางมหอยบ่เจ้
น้ำขึ้นเนาะ
ขึ้นกระงุ้มกระเซงุ้มได้เต้าหอยเล็บมาแหละแต่ว่าอยู่แก้งอะน้ำมันขึ้น แก้งเท้าไปเมื่อนั้นงามๆนะน้ำมันขึ้นถ่วมแล้ว งุ้มกับงุ้มแถวฝั่งคลองว่าเขาไปไปไกลปานนั่นงุ้มตามตะพังคลองบ้านเฮานะ
บ่ฟังทางนี้มันยังมีอยู่
หอยเล็บมานะตามท่านะบ่อึดหอยเล็บมานะ กินซ้ำใดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มาพัดเพชรเนาะ
แม่น
มาบ่ทันจ้ะ
นางก็สิใส่ถุงไว้เจ้าค่ะ
จ้า พี่น้องคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก็เด้อจ้าแล้วสิเมาหมอยกับเพื่อนสาวก่อนจ้า
โดย สวัสดีค่ะอันนี้ก็ใส่ถุงไว้ให้เอฟซี
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก็สิไว้ เอฟ ซี มาหาแล้วก็สิไว้ข้าเจ้ากิน
อ้าวเขาหู้แล้วเขาบ่กล้ากินดอก
ไว้ข้ามปีเลยบ่เพื่อโควิดสิบสิบออกดอกเฮ้ย